สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สาม เอ็น Lifestyles นะคะ วันนี้ อี พี หก แล้ว เป็นการต่อเติม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ completed ติดประตูข้างหน้าบานใหญ่แล้วนะคะ เพิ่งติดยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีค่ะ ส่วนด้านใน ติดประตูเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นประตูแบบ สามบานนะคะ ก็คือจะเลื่อนเปิดได้สองบาน ก็จะมี ความกว้างหน่อยนะคะ ส่วนด้านในก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปูกระเบื้องแล้วก็ ทำเคาน์เตอร์ครัว ติดหน้าต่างแล้วนะคะ เหลือมุ้งลวดค่ะ เหลือมุ้งลวดที่ยังไม่ได้ติดหน้าต่างติดครบทุกบานแล้ว ส่วนด้านนอกนะคะ รางน้ำก็เดินเรียบร้อยค่ะ เดินรางน้ำรอบหลังคาบ้าน ด้านหน้ามาด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง นะคะ เคาน์เตอร์ครัวได้ตามแบบที่วางไว้เลยค่ะ ก็ถูกใจนะคะ ส่วนด้าน อันนี้นะคะ เคาน์เตอร์ครัวค่ะ ติดฮูดติดเตาติดซิงค์หน้าต่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ประตูท็อป ปูกระเบื้อง ตามนี้เลยค่ะทุกคน ตะแกรงนะคะ ตะแกรงล้างจาน ตะแกรงคว่ำจานนะคะ ก็ซื้อมาให้ช่างติดค่ะ ก็ติดตรงกลางเพื่อให้น้ำไหลลงซิงค์พอดีค่ะ ก็จะเหลือตู้เย็นนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นที่เป็นครัวตัว L ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นโซนซักล้างก็เดี๋ยวเอาเสื้อ เครื่องซักผ้าตู้อบมาวาง ก็น่าจะแคบลงนะคะ ตรงนี้ประตูค่ะ ประตูจะเป็นประตูบาน ประตู เขาเรียกอะไรราวแขวนใช่ไหมคะ ประตูเลื่อนนะคะ ที่เราเปลี่ยนแล้วนะคะ เพื่อที่ว่า เออจะมีสเปซให้ตอน เอ่อ ใครที่ยืนล้างจานหรืออะไรอย่างนี้อยู่จะได้เปิดประตูมาแล้วไม่ชนกันนะคะ มาถึงห้องอเนกประสงค์นะคะ ก็ติด ประตูและหน้าต่างแล้วนะคะ เหลือมุ้งลวดตรงหน้าต่างนะคะโคมไฟนะคะ ตรงนี้ก็คือเดิน คิ้วบัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ ห้องอเนกประสงค์ เหลืออาจจะต้องมีต้องทำแอร์ค่ะ ตรงหน้าต่างห้องอเนกประสงค์อันนี้จะเป็นบานใหญ่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นประตูแบบ เอ่อ เป็นหน้าต่างเลื่อนได้สอง สองด้านนะคะ ซ้ายขวาผลักออกไปค่ะ ก็คงต้องเดี๋ยวหาผ้าม่านมาติด ตรงนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ ก็ติดรางน้ำเรียบร้อย ช่างก็ทาสี เอ่อ เก็บข้างนอกภายนอกด้วยทั้งหมดนะคะ รอบบ้านด้านหลังนี้ก็คงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ก็เป็นพื้นที่ว่างๆนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เชื่อมไปประตูก็คือจะเข้าได้สองทาง เป็นแบบเปิดได้สองทางนะคะ ซ้ายกับขวา แล้วก็เลื่อนได้สองบาน ประมาณนี้ค่ะ เป็นตัว L นะคะ ห้องอเนกประสงค์ของเรา ห้องครัวก็เป็นตัว L ค่ะ ตื้อ เดี๋ยวก็จะมีต้องจัดของอีกเยอะเลยค่ะ ตรงนี้พอห้องครัวเป็นตัว L เสร็จ ประตูนี้ก็เป็นประตูกั้นระหว่างห้องครัวกับห้องเก็บของ ก็เป็นตัว L ไปข้างหน้าตรงนู้นเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ยาวเลยค่ะ ที่ต่อเติมเพิ่มเข้าไปนะคะ ต่อไปข้างหลังก็จะเป็นลานจอดรถค่ะ ส่วนของช่างก็จะเหลือติดประตูบานใหญ่ให้เรียบร้อยนะคะ เช็คความเรียบร้อย ติดมุ้งลวดค่ะ แล้วก็เช็คเรื่องประตูหน้าต่างให้ให้ให้เนียนๆหน่อยอะเนาะ ประมาณนี้ เช็คไฟนะคะ ตรงนี้ก็ที่เป็นห้องเก็บของค่ะ เป็นตัว L ก็เปิดมาจากหน้าบ้านประตูหลักตรงนั้นก็เลี้ยวขวามาก็เปิดประตูตรงนี้ เพื่อที่มาใส่รองเท้าแต่งตัวตรงตรงนี้แล้วก็ออกมาขับรถไปทำงานประมาณนี้ค่ะ หน้าบ้านก็ที่เราปูพื้นปรับระดับตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ที่ลานจอดรถ แล้วก็ทำหลังคาใหม่แล้วนะคะ สีดำ ด้านข้างก็ที่วางปั๊มน้ำแทงแทงน้ำนะคะ แล้วก็เดินรางน้ำแล้ว ก็คงจะเอากระถางต้นไม้มาวางประดับบ้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นรางน้ำที่เดินแล้วค่ะ ก็ไหลลงไปด้านข้างนะคะ ทำท่อเรียบร้อยค่ะ ช่วงทำบ้านนะคะ ก็ฝุ่นเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ต้องคอยฉีดน้ำทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ช่างเอ่อเอาหินเก่าๆหินหินของเดิมของบ้านเราเองนะคะ มาปรับตรงนี้ให้ แต่ก่อนมันก็จะเป็นเหมือนหญ้าแห้งใช้ปูหญ้าแห้งประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็อีกด้านข้างนะคะ ที่ติดกับข้างบ้านค่ะ ก็ปล่อยโล่งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไว้จะมาลงคลิปเพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นแบบสมบูรณ์แล้วเนาะ ก่อนที่จะจัดแจงจัดของในบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป short นะคะ ที่เรารวมลงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปตอนเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ